เราดูหนังสองเรื่องมันมาชนกันอะมันซ้อนกันตลอดเวลามันอัดเราทั้งคู่แล้วเราก็ไอ้ข้างหน้าจอเนี่ยกูก็ไม่ค่อยบรรจอยไอ้จอหรอกไอ้เนี่ยกูไม่ enjoy มากๆก็มันสู้กันอยู่ในโอ้โหมันแบบศาสดาลาพักร้อน เดอะมูฟวี่ นะฮะคือหนังที่ผมเห็นตัวอย่างผมเห็นใบปิดแล้วผมรู้สึกว่าเชื่อยังไงผมก็ต้องดูอะเพราะว่ามันเป็นหนังที่ใช้คำว่าล้อเลียนศาสนาในอีกเลเวลหนึ่งที่ผมไม่คิดว่ามีหนังในโลกเรื่องไหนเนี่ยที่สามารถทำได้อีกแล้วนอกจากญี่ปุ่นเพราะว่าโอ้โหมันเป็นประเด็นที่ sensitive มากๆสุดๆเลยโลกตะวันตกเนี่ยลืมคิดได้เลยนะครับมีแต่ญี่ปุ่นเท่านั้นเลยครับที่ไม่ได้มองศาสนาเป็นเรื่องคอขาดบาดตายขนาดนั้นเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ได้เป็นเรื่องที่หยิบมาล้อมาเลียนได้มันก็เลยทำให้มันมีแต่ญี่ปุ่นเท่านั้นที่สร้างหนังที่มีพระเยซูและพระพุทธเจ้ามาพักร้อนในโลกได้อะคือมันมีแค่นี้จริงๆโดยที่มันไม่ได้เป็นหนังธรรมะมันเป็นหนังตลกอะปกติแล้วอะผมไม่ค่อยดูหนังญี่ปุ่นเพราะผมอะจะแพ้ acting ใหญ่แพ้ acting เยอะแพ้ acting แบบญี่ปุ่นอะคือมันไปอยู่ในหนังดราม่าไปอยู่ในหนังอะไรอะผมรู้สึกว่ามันตลกอะดูแล้วแบบดูแล้วไม่ซึ้งดูแล้วไม่อินเพราะมึงเล่นใหญ่เกินแต่ถ้าเป็นหนังตลกที่บ้าๆบอๆระดับมีพระพุทธเจ้ามามีพระเยซูมาอยู่บนโลกเนี่ยมึงเล่นใหญ่เท่าไหร่ก็เล่นไปเลยมึงบ้าคลั่งเท่าไหร่ก็เลยเพราะว่าเรื่องที่เล่ามันบ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครในเรื่องมันจะ react แปลกประหลาดตัวละครในเรื่องมันจะ react ตลกอ่ะผมซื้อแล้วเชื่อไหมครับเปิดเข้าไปอ่ะ5นาทีแรก10นาทีแรกโคตรคลิกคือคิดในใจแบบโหคลิกชิบหายเลยเพราะว่าสิ่งที่เขานำเสนอเลยคือเหมือนเป็นพระพุทธเจ้ากับพระเยซูมาใช้ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไป แล้วมันมีการยั่วล้อกับธรรมะที่สิ่งที่สองคนนี้สอนมันมีการยั่วล้อกับความเป็นคริสต์วิธีคิดแบบคริสต์เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับพระคริสต์ที่ถูกเอามาเล่ามายั่วล้อเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาซึ่งดูไปเรา get ไงเฮียมันตลกแล้วพูดนี่ความรู้สึกเดียวกับตอนที่ฉันไปโดนตรึงกางเขนเลยเอ้ยเมื่อกี้เราเผลอมุสาไปหรือเปล่าหรือบางทีเราเห็นแบบเราตกใจอ่ะเห็นพระพุทธเจ้าแดกเบียร์กึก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 ตอนเราดูแล้วแบบเฮียเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนพระเยซูบอกโอ้นายก็ชอบดื่มเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์เหมือนกันนะเนี่ยคือมันมีความรู้สึกว่าแบบมันเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นจังหวะที่เราไม่เคยเห็นกับตัวละครที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนแล้วกลายเป็นว่ามันตลกโดยอัตโนมัติแม้ว่าสิ่งที่มันพูดมันทำมันไม่ได้ตลกมากมันไม่ได้ฮาอะไรมากมายหรอกแต่พอมันเป็นพระเยซูกับพระพุทธเจ้าทำไม่ตลกมากอย่างฉากแบบไปหมุนไปเขาเรียกว่าไม่ใช่เหมือนไปเล่นเกมอ่ะซื้อของปุ๊บแล้วก็ไปเล่นเกมแล้วก็ไปหมุนหมุนหมุนเพื่อจะแบบว่าลุ้นของรางวัลอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ตลกมากแต่พอคนที่ทำต่างๆคนที่ลุ้นรางวัลเป็นพระเยซูกับ กับพระพุทธเจ้าทำอ่ะมันก็เลยตลกเป็นพิเศษเว้ยคือว่าง่ายเลยคือไม่ว่าสองคนนี้ทำอะไรอ่ะเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องตลกมากมันก็ตลกแล้วเพราะถ้าผมดูว่าโอ้ยคิกจังเลยว่าแบบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องอ่ะแม่งแบบแม่งตลกมากมันตลกทุกวินาทีแล้วเราตอนแรกเรารู้สึกว่าเอ้ยมันคงไม่มีเนื้อเรื่องอะไรมันก็คงแบบเป็นชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบเนี้ยผมก็ดูแบบhappy มีความสุขว่ะคลิกว่ะแต่สักพักมันคงอยากจะมีโครงเรื่องที่เป็นแก่นตรงกลางครับมันเริ่มที่จะมีเรื่องราวมันเริ่มที่จะใส่ตัวละครเข้ามามี story มีอะไรประมาณนั้นอยู่ซึ่งแรกๆดูอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่ามันเล่นกับความเป็นพระพุทธเจ้ามันเล่นกับความเป็นพระเยซูแล้วมันก็จะมีมุกแบบโอ้ยคนนี้โอ้โหเขาขายหนังสือได้เป็น3 ล้านเล่มเลยนะและพระพุทธเจ้าก็บอกโอ้ยมึงไม่ได้ขายหนังสือมาได้แบบ 80,000 ล้านเล่มทั่วโลกเหรอคือว่าไงคือพูดถึงไบเบิลนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบมุกที่แบบยิงเกี่ยวกับศาสนาที่เรารู้สึกว่ามันตลกดีมันเจ๋งดีที่เอาเรื่องพวกนี้ มายั่วล้อมาเป็นความแดกดันมาพูดชนกันพระคริสต์ที่แบบว่าพระพุทธเจ้าที่แบบว่าขอบคุณคนแล้วแบบโหแสงขึ้นมาคือมันมีความยั่วล้ออะไรแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันยังขำแต่พอยิ่งนานมันเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของมันอ่ะมันลดทอนความตลกจากพระพุทธเจ้ามันลดทอนความตลกจากพระเยซูแต่กลายเป็นว่ามันเป็นหนังล้อเลียน pop culture ของญี่ปุ่นแทนซึ่งถามว่ามันตลกไหมมันก็ตลกอยู่บ้างครับมันก็ฮาอยู่บ้างมันก็ดูได้บ้างแต่ผมรู้สึกว่าคุณทิ้งในสิ่งที่แข็งแรงที่สุดเป็นสิ่งที่น่าหนังแล้วไปเล่นกับมุกความเป็น pop culture เงี้ยไปเล่นเซนไต ไปเล่นต้องทำหนังเกี่ยวกับขบวนการเซนไตอะไรเงี้ยผมก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอมันพ้นจากความเป็นศาสนาพอพ้นจากพระเยซูพระคริสต์พระพุทธเจ้าแล้วมี main story อื่นๆอ่ะความสนุกของหนังมันฮวบลง แล้วมันก็เริ่มพูดอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นมังงะเป็นเนิร์ดอนิเมะเริ่มมีคำพูดบางชื่อบางอย่างที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรพูดถึงบางคนที่ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไรอยู่ๆก็พูดชื่อขึ้นมาเหมือนเราต้องรู้ว่าเขาคือใครอะไรเงี้ยมันมีความเป็นหนัง pop culture วัฒนธรรมญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นคือถ้าเป็นมุกพระคริสต์มุกพระพุทธเจ้ามันเป็น universal ทุกคนในโลกรู้จักทุกคนในโลกเข้าใจมึงล้อมุกตีกางเขนกูเข้าใจมุกห้ามแดกเหล้ามุกมุสาวาทามุกอะไรต่างๆกูเข้าใจมุกเล่นล้อเลียนไฝหน้าผากเข้าใจเพราะมัน universal นึกออกไหมผมไม่ได้เคยอยู่ในญี่ปุ่นไม่ได้รู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นผมตลกผม happy ผมมีความสุขใช้ชีวิตประจำวันมีความสุขแต่เมื่อไหร่ที่ก้าวขาเข้าไปเป็น pop culture ของญี่ปุ่นปุ๊บผมเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะผมไม่สนุกผมก็ดูไปดูไปเรื่อยๆแล้วสักพักมันถึงจุดที่มัน มันทำอะไรก็ไม่รู้แล้วอะมันเหมือนว่ามันไม่ใช่หนัง15นาทีแรกที่ผมดูอยู่อะคือถามว่ามันดูได้ไหมมันก็ดูได้แหละแต่มันก็แบบรู้สึกว่าความคมในความตลกอะมันเริ่มไม่มีมันเริ่มเป็นแบบเหมือนปล่อยให้นักแสดง improvise อะนึกออกไหมคือก่อนหน้านี้มันคือการเล่นมุกแบบว่าเป็นบทที่เขียนมาแล้วก็เล่นให้คมปึ้งปึ้งปึ้งตลกทำเท่านั้นหน้าตลกตลกตลกพอไปถึงจุดหนึ่งในเรื่องอ่ะ culture ญี่ปุ่นแล้วสักพักปล่อย improvise ปล่อยให้ตัวละคร improvise แล้วก็พูดไปเรื่อยๆพูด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 แซวนู่นทำนู่นทำนี่ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระคริสต์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Jesus ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระพุทธเจ้าคือพูดยิงมุกไปเรื่อยๆแบบไปเรื่อยๆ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 ในเรื่องมันก็เกิด feeling แบบมันไม่ได้ตลกขนาดนั้นอะคือนึกว่ามันเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเพื่อคนญี่ปุ่นมากกว่าคนที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นแบบผมแล้วก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะเป็นดาราคนนี้คนนั้นไม่เล่นเนี่ยมันอาจจะเป็นนักแสดงที่เบอร์ใหญ่ของเขาแล้วต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้มันก็เลยตลกเป็นพิเศษหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็เริ่มแบบ แต่ยิ่งตอนหลังๆที่แบบว่าพยายามที่จะแบบว่าเป็นการยั่วล้อขบวนการเซนไตมากขึ้นเรื่อยๆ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 เนี่ยผมก็รู้สึกว่าความตลกมันไม่ตลกแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นคือมุกมันก็ไม่ได้ฮาแล้วเพราะว่าคุณไม่ใช่มุกคมคุณเป็นมุกล้อเซนไตล้ออะไรพวกนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันเลยจุดคือถ้าคุณอยากจะล้อเลียนในสักอย่างคุณต้องล้อในช่วงเวลาที่มันพีคมากที่สุดอ่ะคุณต้องล้อมันในช่วงเวลาที่มันแบบรุ่งเรืองมากที่สุดเหมือนเวลาที่ผมพูดอะ The Boys อะ work ที่สุดก็ตอนที่มาเวลรุ่งเรืองคุณมาล้อมาเวลในวันที่มาเวลแบบนอนข้างทางสภาพล่อแร่มันก็ไม่ตลกแล้วอะเหมือนกันผมดู Peacemaker อะตอนที่แบบโอ้จักรวาล DC แม่งเป็นแซ็ก สไนเดอร์ที่จริงจังมากๆดู Peacemaker มันก็ตลกมากเพราะว่ามันช่างแตกต่างกับจักรวาลหลักแต่มันอยู่ในจักรวาลเดียวกันใช่ป่ะอันนี้เหมือนกันคือมันคุณมาทำล้อเลียนซุปเปอร์เซนไตความขนบความซุปเปอร์เซนไตในวันที่แบบซุปเปอร์เซนไตไม่ได้มีความหมายอะไรอยู่แล้วไม่ได้เป็นเบอร์ใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นแบบโอ้สิ่งที่แบบ pop culture ขนาดนั้นนะ มันก็ดูไปแล้วก็รู้สึกว่าเออก็โอเคครับแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยๆก็จนจบเรื่องไปผมก็ดูแบบด้วยความรู้สึกว่าคุณมีไอเดียที่ดีมากๆตอนต้นน่ะทำไมคุณถึงไม่อยาก run แบบนั้นไปตอนจบวะทำไมคุณต้องมาล้อ pop culture มาทำอะไรแบบนี้อีกคุณแค่เอาเรื่องราวเนี้ยแล้วก็ประจนภัยต่อเนื่องเราก็สนุกแล้วแต่ไม่ได้จากเรา pop culture ญี่ปุ่นผมว่าผมดูไปผมก็หลุดอะสุดท้ายรู้สึกว่า15นาทีแรกอะสนุกที่สุดสำหรับผมแล้วหลังจากนั้นมันก็อยู่ได้แบบเพลินๆยกเว้นมีสิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่ามันทำลายการดูหนังเรื่องนี้มากๆสำหรับผมแล้วมันอาจจะทำให้พอพ้น15นาทีแรกผมไม่สามารถจะ enjoy กับหนังเรื่องนี้ได้อย่างที่มันควรจะเป็นอันนี้เป็น disclaimer ตัวใหญ่ๆเลยนะครับบอกกันไว้ก่อนเป็นดอกจันแบบตัวใหญ่ๆเลยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงของผมอะมันคือการที่ผม ดูหนังเรื่องนี้ แล้วมันเหมือนผมดูคลิป react อะไม่รู้ทุกคนเคยชอบดูคลิป reaction ป่ะคือเจ้าใหญ่ๆที่ดังๆเขาทำกันเวลาเขาทำ reaction อะเขาจะพูดเยอะๆนึกออกไหม พูดทับหัวเราะการแสดงออกให้มันใหญ่ๆพูดเยอะๆเสียงดังๆคือบางทีแล้วเรารู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไปดูคลิป react เพื่อจะได้เห็นคนอื่นเขา react ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับซีนนี้เราจะดู react แล้วรู้สึกแบบเอ้ยรู้สึกเหมือนฉันเลยเอ้ยรู้สึกแบบนี้หรอเขารู้สึกแบบนี้แล้วเขามองเห็นแบบนี้หรอนั่นคือสิ่งที่เราจะดูเวลาเราดูคลิป react ใช่ปะแต่หนังเรื่องนี้ผมเข้าไปดูแล้วมีคนหนึ่งในเรื่องในโรงหนังผมไม่รู้มากับเพื่อนหรือมากับใครไม่รู้แต่มันทำให้ความรู้สึกเหมือนว่าผมดูคลิป react อยู่อะคือแม่งแคปแม่งขำทุกมุกขำไปก่อนมีพูดซ้ำกับสิ่งที่ตัวละครพูดมันแบบมันล้นอะมันล้นมากๆคือช่วงแรกๆอะไม่เยอะนะเว้ยแต่พออย่างที่บอกพอถึงจุดที่มันถึง pop culture อะแล้วมันจะเริ่มแบบเหมือนเขาแบบเริ่มแบบเขาเรียกไงมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากขึ้นมั้งผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาขำแบบขำเยอะโอ้ยพูดจะลบกำขำนู้นนั่นคือแบบมันเยอะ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 แล้วผมเริ่มรู้สึกว่าผมรำคาญแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่อยากจะหันไปมีเรื่องคือมันข้างหลังเราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนผมก็คิดว่าเอ้ยเรารู้สึกแบบนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่าวะสักพักดูหนังไปสักพักมันมีคนเดินจากข้างหลังเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเขาเหมือนเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็เดินทะลุหลังเรามาฟึบฟึบแล้วก็เปลี่ยนที่นั่งมานั่งข้างหน้าก็เหมือนกับว่าเขาก็รำคาญในคนนี้เหมือนกันอะแล้วเขาก็มานั่งข้างหน้าตรงเนี้ยผมก็แบบไอ้เหี้ยแสดงว่าไม่ใช่กูคนเดียวแล้วที่รำคาญอาการคนในโรงอ่ะรู้สึกแบบรู้สึกได้เหมือนกันว่าไอ้คนนั้นมันพูดไม่หยุดอ่ะมันเหมือนแบบมันแสดงออกไม่หยุดมันแบบมันเยอะเกินไปคือบางคนถามว่าพี่เขาขำกับเนื้อหามากกว่าสิ่งที่พี่ไม่ขำหรือเปล่าคือถ้าแค่ขำอ่ะผมเฉยๆเว้ยแต่เขามีโหมีโหมีฮามีคือตัวละครผู้หญิงโผล่ขึ้นมาในเรื่องอะแม่งโหแม่งอุ้ยอ๋อ คือผมงงว่าไอ้เหี้ยตัวละครผู้หญิงคนนึงโผล่ขึ้นมาในจอคนเราแม่งอู้อาอู้อาขนาดนั้นเลยเหรอคือมันกลายเป็นว่าหนังมันโดนทำลายด้วยผู้ชมที่อาจจะรักมันมากเกินไปแล้วความรู้สึกมันก็เลยล้นทะลักออกมาจนมากเกินไปจนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตลกขนาดนั้นมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นมันไม่ได้บันเทิงขนาดแต่ความสนุกของเขามันแบบกลายเป็นว่ามันกลบมันไปแข่งอะความสิ่งที่เขาแสดงออกในการดูมันไปแข่งกับสิ่งที่อยู่บนจอแล้วกลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ enjoy กับสิ่งที่อยู่บนจอเรากลายเป็นว่าเราต้องเหมือนรับฟังเขาแล้วพยายามจะบล็อกโสตประสาทที่เกิดขึ้นกับข้างหลังของเราว่าเอ้ย ไม่สนใจมึงแล้วกูสนใจสิ่งที่นำเสนอตรงหน้าแต่กลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่าเราดูหนังสองเรื่องมันมาชนกันอะมันซ้อนกันอยู่ตลอดเวลามันอัดเราทั้งคู่แล้วเราก็ไอ้ข้างหน้าจอเนี่ยกูก็ไม่ค่อยบันจอไอ้จอหรอกไอ้เนี่ยกูไม่ enjoy มากๆก็มันสู้กันอยู่ในโอ้โหมันแบบคือแบบในใจจะหันไปด่าได้ไหมวะจะหันไปด่าได้ไหมวะคือถ้ามันเป็นแบบคุยกันอะผมจะหันไปด่าแต่มันเสือกไม่ใช่คุยมันคือหัวเราะมันคือพูดตามมันคือแบบคนที่ enjoy กับหนังเรื่องนี้แบบล้นทะลักออกมาจนไม่สามารถจะหยุดตัวเองได้ว่าไม่ให้พูดอะไม่ให้พูดอะไรออกมาแบบอุ้ยสนุกมากแต่ว่าหนังมันไม่ได้ขนาดนั้นไงผมก็รู้สึกว่ามึงล้นมากแล้วผมอะเพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้ครั้งแรกเว้ยคือผมไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตอะมันก็เลยแบบเออเหี้ยแม่งคือก่อนหน้านี้เราเจอกับหนังมาเวลมันแค่ตบมือมันแค่เฮใช่ป่ะแต่นี่คือมันทั้งเรื่องเลยเว้ยทั้งเรื่องแบบทั้งเรื่องเห็นตอนจบเลยแล้วเขาพูดเขาคุยเขาออกเสียงเขาแบบผมก็รู้สึกว่า ก็บอกเอาไว้ก่อนแล้วกันเป็น disclaimer แล้วกันว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าหนังมันเฉยๆเพลินๆมัน drop ลงกลางทางถึงช่วงท้ายหรือผมเจอไอ้คนเนี้ยที่มันปล่อยพลังใส่ผมจนผมรู้สึกว่าผมไม่ enjoy กับมันกันแน่ แต่เป็นว่าช่วงแรกอ่ะผมค่อนข้าง happy กับหนัง เอางี้แล้วกัน แล้วก็ตัวหนังมันก็ไม่ได้แบบโหดร้ายเหี้ยมอำมหิตมาก มันก็พอดูได้ acting ต่างๆ ไม่มีปัญหา เพราะว่า มันเป็นเรื่องพระพุทธเจ้ามันก็ต้อง acting ใหญ่โตกันอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติแล้วมันเป็นหนังตลกด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เพลินๆ แต่ไม่ชอบการ improvise กลางเรื่อง ไม่ชอบแบบ pop culture ญี่ปุ่นจัดๆอะไรอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าพอมันพ้นมุกพระพุทธเจ้ากับพระเยซูแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตลกขนาดนั้น ไม่ได้สนุกขนาดนั้นสำหรับผมอีกแล้ว แต่ว่าถ้าคุณเป็นสาย pop culture ญี่ปุ่น คุณเสพงานญี่ปุ่นอยู่แล้ว คุณรู้จักตัวละครคุณอันนู้นนั่นนี่ผมว่าก็อาจจะ happy นะ เพราะผมเป็นคนไทยที่ไม่ได้แบบสายญี่ปุ่นมากพอดูก็อดจะรู้สึกไม่ได้ว่ามันอาจจะเล่นมุกที่เราแบบมันข้ามหัวเราไปฟูฟูฟูก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกคนข้างหลังผมแม่งตลกแบบตลกทุกวินาทีอ่ะเออตลกขำมี reaction ทุกวินาทีขณะที่เราแบบ โอเคครับ โอเคครับโอเคครับก็ อ่ะใครอยากถามอะไรก็เดี๋ยวจะพอตอบเท่าที่ตอบให้ได้นะเออถ้าไม่ spoil นะครับก็จะพยายามตอบให้เท่าที่ตอบได้แล้วกันเผื่อใครมีคำถามเกี่ยวกับแง่มุมไหนของหนังนะ